อืมแต่วุ้นเส้นแน่ๆอยู่แล้วสี่สิบโล
ใช่ครับพี่
กุ้งยี่สิบโล
เพราะถ้าเนี้ยแยกสองร้านเพราะว่ามันก็ต้องมีอุปสรรค
ใช่ไหมครับ นะสูตรสูตร
เพราะผมมีสาขาหนึ่งอยู่หนองโพ
อยู่หนองโพนะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดห้าสาขาเนาะ วันนี้อุปกรณ์ไม่ต้องใช้นะเราเอากันเพียวๆเลยนะครับฝนตกนะ
เดี๋ยวอุปกรณ์เปียก
อุปกรณ์เปียกไม่ได้ กล้องเปียกไม่เป็นไรนะกันน้ำนะ นี่ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ถนนคนเดินนครปฐมนะครับ เอ่อวันนี้เราเจอร้านเด็ดนะสิบสองเตาเลยนะเป็นร้าน กุ้งเต้นนายโอนะนี่นะ ชุดหนึ่งสามสิบเก้าบาทร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมากนะในนครปฐมนะใช้ทิ้งสิบสองเตาเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำในร้านกันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงแบบไหนนะเดี๋ยว หนุ่มเมืองชล Channel จะพาเข้าไปดูนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนี่วันนี้เรามากับบรรยากาศฝนตกนี่เดี๋ยวให้ดูป้ายร้านก่อนนะนี่นะ นี่
รถเพลงลูก
พ่อค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
นี่อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้น
เดี๋ยวพี่ต้องรอให้น้องทำแบบนี้ก่อน
นี่
ให้เต็มเครื่องเลย
ให้เต็มเครื่องก่อนเดี๋ยวน้องขอทำชุดโชว์ให้เรียบร้อยก่อน
ครับครับ
อยากให้เห็นเต็มเครื่องชุดโชว์มากกว่า
อ๋อนี่เดี๋ยว
จะได้ดูแบบนะพี่
เนาะ
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวจะเสียชื่อหมดนะ
ใช่ครับพี่
<laughs> คนไหนชื่อโอครับ
<laughs> ผมนี่แหละครับ
นี่นะนายโอนะคนนี้นะหล่อๆคนนี้นะ นี่นะวันนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินนะนครปฐมนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
นี่มากับบรรยากาศฝนตกนะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเลยนะวันนี้นะ นี่นะ โหกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
กุ้งตัวใหญ่พี่กุ้งไซส์เนี่ยผมขายสามเก้าบาท
สองตัวสามสิบเก้าบาทโอ้โห
สองตัวสามเก้า
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงพี่
เฮ้ย
เนี่ยไซส์ที่พี่เห็นนี่แหละเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยโอ้ยนี่
แต่นี่ผมทำชุดโชว์
วันนี้อุปกรณ์ไม่ต้องใช้นะเราเอากันเพียวๆเลยนะครับฝนตกนะ
เดี๋ยวอุปกรณ์เปียก
อุปกรณ์เปียกไม่ได้ กล้องเปียกไม่เป็นไรนะกันน้ำนะ นี่ พี่โอพี่โออันนี้เป็นสูตรพี่โอเลยป่ะ
ใช่ครับพี่
สูตรของพี่โอเองเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่ได้ไปซื้อคนอื่นเนาะ
ไม่ครับ
คิดเองทำเองหมด
ใช่ครับในครอบครัวทำออกประมาณสัก ห้าสี่ถึงห้าล้าน ในครอบครัวกุ้งเฉพาะกุ้งอบวุ้นเส้น
กี่ร้านนะ
ห้าล้าน
ทั้งหมดห้าสาขา
ห้าสาขา
อ๋อ
ก็จะเป็นพี่น้องในในครอบครัว
อ๋อเป็นพี่น้องในครอบครัว
คนอื่นไม่เกี่ยวเลยนะคนอื่นไม่ได้ขายให้
คนอื่นไม่ได้ขาย
ครับผม
พี่โอเหมาหมดนครปฐม
ไม่ก็จะมีแยกเมืองกาญลาดลี
อ๋อ
แม่กลอง
อ๋อครับ
จะแยกกันแยกโซนกันครับ
อืม
กุ้งอบวุ้นเส้นไหมคะ
อืมหอมมาก หอมทะลุแมสเลยนะ นี่ขนาดฝนตกนะยังขายดีเลยนะ
นี่ก็เพจกำแพงแสนไหมครับ
ยังไม่เคยไปครับ
ไม่เคยเลยครับ มองกำแพงกำแพงแสนนครปฐม เยอะ คนเยอะนะ เยอะครับพี่เยอะเยอะอย่างนี้ศึกษา แล้วก็ร้านค้าดีพันนะพี่ลงไปสุพรรณ ตอนห้องไหนลูก
นี่นะเตานะโอ้โห
ตอนนี้เดี๋ยวว่าเล็ก
อลังการสุดๆเลยนะครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นไหมคะ
นี่ให้กันจุกๆอย่างนี้เลยนะครับ ทุกหม้อเป็นอย่างนี้หมดนะพี่นะ
ประมาณนี้พี่เนี่ยจะห่อก็คือปริมาณเท่ากันหมด
อืม อันนี้เป็นหน้าอะไรเอ่ย
เป็นอ่าจะเป็นทำเป็นกุ้งพี่
กุ้งนะครับ
ครับผม
อีกตัว ช่องไหนคะพี่
นี่
แม่เขามีหมู
อันนี้เป็นมันหมูนะพี่นะ
มันหมูครับพี่ชาย
อันนี้ก็จะเป็นขิง
ขิงค่ะ
อันนี้ขิงครับพี่แต่ก่อนลบ ที่ตลาดนี้มันมีทุกแบบ มี
เรียนประชาสัมพันธ์นะครับ
ตลาดเนี่ยสวัสดีค่ะ
รถเรียนนะครับเป็นรถซูซูกินะครับ ผอผึ้งคอควายห้าศูนย์หกสองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อันนี้ไม่ได้ประจำค่ะ
รถท่านเจ้าของรถได้ยินช่วยขยับรถให้หน่อยนะครับพอดีท่านจอด หน้าประตูโรงเรียนตรงนั้นนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็
อุ้ยสามสิบเก้าบาทจุกขนาดนี้เลยเหรอพี่
ครับผม
ทำเอ่อ
นี่
ทำงานเสร็จก็จะต้องกลับบ้านกันท่าน
กุ้งนี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ขวางติดหน้าประตูเลยนะครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
ขยับรถให้หน่อยนะครับ
พริกไทยดำพี่
อ๋อพริกไทยดำ
รถซูซูกิสีขาวนะครับทะเบียนผอพึ่งคอควาย
โอ้โอ้โอ้
ห้าศูนย์หกสองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เรียนท่าน
นี่
ขออนุญาตพี่
เจ้าของรถนะครับ
ก็จะวาง
ช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ
สามเก้าจ้า ขอขอตั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
หมูครับพี่เบคอน
เป็นเบคอนนะครับทั้งหมดมี
ครับผมเป็น
กี่อย่างครับ
ก็เป็นมีเอ่อเป็นหมูเบคอนแล้วก็เป็นกุ้งหมูรวม
มันสี่แล้วเหรอ
สามพี่
แล้วเมื่อกี้บอกผมไม่สี่
มันโชว์ใหญ่ไม่ได้พี่เพราะผมจะมีสี่จะมีชุดพิเศษอีก
อ๋อ อ๋อครับ
ชุดพิเศษจะเป็นกุ้งสามตัวหกสิบบาท
หกสิบบาท
ครับพี่
แบบจุกๆเลย
จุกๆเลยพี่
สองคนนี่แบบจุกไปเลยเนาะ
โอ้โหบอกได้เลย
อืม อันนี้เป็นแบบเบคอนนะ
กุ้งอบวุ้นเส้นไหมคะ
เบคอนนี่จะชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะครับนี่
โอ้โหเจ๊เหรอ
นี่อันนี้เป็นหมูรวมนะเบคอน หมูสามชั้นนะครับ นี่วุ้นเส้นไป
พี่รอสักครู่นะคะ
จัดไปแล้ว
อันนี้เป็น น้ำซอสที่ปรุงไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปรุงแบบสำเร็จไว้แล้วนะรสรสชาตินี่จะไม่แบบ
ไม่ไม่เพี้ยนพี่
ไม่เพี้ยนนะครับ
คือตรงกันจาง
ตรงกันทุกอย่างนะ
ครับผมใช่ครับ
นอกจากจะเค็มไปหรืออะไรไปใส่น้ำเยอะ
ลูกค้าบางคนชอบรสจัดเราก็จะเพิ่มน้ำ
<laughs> เพิ่มน้ำใช่ไหมมันจะจัดจ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใส่ไหมล่ะคะ ทำไหม
มาสองปี โทษนะพี่
เอาเลยครับ
เรียวเลยเต็มที่เลยครับ
กล้องผมกันน้ำกันไฟอยู่แล้ว
กุ้งหนัก ครับพี่
กี่ตัวพ่อ
กุ้งตัวเดียว ระวังตัว
ชวนไปเที่ยวแน่นอน
ครับ
เจ๊ไหม
อันนี้จะเป็นลูกค้าสั่งแบบไหนนะ
หมูครับพี่เบคอน
หมูเบคอนนะครับ
ครับผม ได้ครับ ก็
เนี่ยของเขาหอมจริงๆนะร้านนี้นะ พิกัดร้านนะเดี๋ยวบอกพิกัดร้านอีกทีนะครับอยู่ถนนคนเดินนะ
ครับพี่
นครปฐมนะครับ
เอาพี่ไม่กินง่าย
ครับ
อืม
เอาหม้อหมูมาให้ไหม
นี่ดูจะห่อฟอยล์แบบนี้ช้าๆหนู
โอเคครับ
อืม
ให้พี่ถ่ายก่อน
สามเก้าค่ะ
ได้แล้วครับพี่ชาย
สามสิบเก้าบาทนี่เป็นไง
ตอน นี่
นี่จะเป็นกุ้งเบคอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
กุ้งเบคอนเท่าไหร่ครับ
สามเก้าเหมือนกัน
สามเก้าเหมือนกันนะ
เอากุ้งเบคอนสองห่อ
ต่อมาลูก
กุ้งเบคอนน้ำเกลือค่ะ
อืม อันนี้พี่โอใช้วุ้นเส้นวันกี่โลพี่
วันหนึ่งต้องมีวันหนึ่งเกือบ สี่สิบโลครับ
สี่สิบโลกุ้งอะครับ
กุ้งวันหนึ่งใช้ อ่าถ้าร้านเดียว ร้านเดียวก็อยู่ประมาณสิบห้าโล
สิบห้ากิโล แล้วพวกหมูพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าหมู ตอนนี้หมูผมกะไม่ได้พี่เพราะว่าตอนนี้ราคาแพงกะไม่ถูกจริง
เหรอ อ๋อ
ใช่พี่ หมูขึ้น
อืมแต่วุ้นเส้นแน่ๆอยู่แล้วสี่สิบโล
ใช่ครับพี่
กุ้งยี่สิบโล
ก็ถ้าแยกสองร้านก็วันหนึ่งก็ต้องมีเกือบสามสิบโล
ใช่ไหมครับ
กุ้ง
นะสูตรสูตร
เพราะผมมีสาขาหนึ่งอยู่หนองโพ
อยู่หนองโพนะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดห้าสาขาเนาะ
ก็สองอัน
ใช่
นี่อันนี้เป็นกุ้งเบคอนนะ เป็นอีกหนึ่งร้านนะน่าสนใจนะแนะนำเลยนะครับ มานครปฐมไม่ควรพลาดนะ
ก็วุ้นเส้นไหมคะ
สามเก้าครับพี่สั่งได้จ้า
พี่เซเว่นค่ะ อะไร
พี่ใส่พริกไทยได้ไหมคะได้นะครับ
หอมหอม หอมมาก
สองบาทพี่หอเหรียญสิบนะสามสิบ
อืม
รับก่อนนะครับ
น่ากินมากนะ
โบทนับตังค์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ห่อลูก
ครบค่ะขอบคุณค่ะ นี่จ้ะ
พอเลยครับ
อันก็เค้กหรือเปล่า
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะนี่